สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tati Tarot วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่กันในหัวข้อ ไม่ได้คุยกันหรือคุยกันน้อยมากๆ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ วันนี้เราก็จะมาจับพลังงานของคู่กรณีของคุณดูว่าที่หายไปที่คุยน้อย เป็นเพราะสาเหตุอะไร อ่าทำไมถึงคุยน้อยจังเลย ไม่อยากคุยต่อพอแค่นี้หรือว่าติดอะไรนะคะก็วันนี้เลยเดี๋ยว เราก็จะใช้ไพ่ทาโร่ก่อนแล้วก็ตอนท้ายอาจจะมีได้ใช้ไพ่ข้อความบ้างนะคะ โอเค ถ้ารักกันชอบกันเนาะอย่างที่แจ้งไปอยู่เรื่อยๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่องโดยการซื้อไพ่ข้อความที่เราทำขึ้นมา และก็ดูโฆษณาให้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณขอบคุณมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเป็นการเสียเวลา เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะคะ ค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนของเรานะจ๊ะ ไม่ว่าจะใหม่หรือจะเก่า เรามาเช็คพลังงานของคนที่คุยกับคุณน้อยลงหรือหายสาบสูญไปกันดีกว่านะคะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น รอบๆตัวเขาถึงได้หายไปนะจ๊ะ มาดูกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเช็คพลังงานของคุณด้วยที่คุณส่งไปถึงเขาว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ โอเค มาเข้าเรื่องของเรากันเลย ว้าว Two of Pentacles Upright ดูเหมือนจะมีอะไรติดติดขัดขัดอยู่นะคะ รอบๆตัวคนนี้ อะไรเกิดกันเอ่ย King of Cups Reverse นะจ๊ะ ดูงงงชีวิต อ่า King of Wands Upright The Hangman Upright นะคะ มีบางอย่างกำลังงงตัวเอง แล้วก็ The Hermit Upright เงียบเลย น่าจะไม่ได้คุยกัน อ่ะ แล้วก็ Five of Swords นะคะ ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันไหมคะ ถ้าทะเลาะกันคำตอบก็รู้อยู่แล้วว่าทะเลาะกัน นั่นแหละถึงไม่คุยเนาะ Upright อ่า Page of Cups Reverse นะคะ Queen of Swords Upright อืม มาแล้วก็ Nine of Wands Upright โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วก็ Knight of Cups นะคะ Upright โอเค มาเช็คพลังงานของคุณก่อนเลย พลังงานของคุณคือ Chariot Upright อยากจะไปต่อให้มันดีๆขึ้นกว่านี้ Four of Cups Upright โอเค ดูเหมือนคุณเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ ตอนนี้ใครเข้ามาก็ไม่อยากพูดอยากคุยด้วย เพราะในใจยังนึกถึงแค่คนคนนี้คนเดียว เพราะฉะนั้นอย่างที่เราถามตอนแรกเลยคือ ก่อนที่เขาจะเงียบไป คุณได้พิจารณาอะไรบ้างไหมว่า มันมีคำพูดหรือการกระทำบางสิ่งบางอย่างของคุณบ้างหรือเปล่าที่ไปทำให้คนคนนี้ต้องตั้งการ์ดสูงกับคุณมาก ตอนนี้คือตั้งการ์ดสูงเลยนะคะ ตั้งการ์ดจริงๆจังๆเลย และตั้งใจที่จะไม่คุยด้วยจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ขัดใจเขา ระหว่างที่เขาพูดคุยกับคุณ ซึ่งเราตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร มีตัวคุณเท่านั้นที่จะรู้ คุณเล่นตัวหรือเปล่า เพราะไพ่เพราะไพ่มันออกไปในทิศทางที่ว่าดูคุณพลังงานคุณย้อนแย้งมาก ย้อนแย้งแบบไหน ใบแรกออกมา คุณอยากไปต่อมากเลย อ่ะ อยากให้ความสัมพันธ์มันไปยาวๆชัดเจน แต่พอใบที่สองออกมา สิ่งที่คุณแสดงออกให้เขาเห็นเหมือนคุณเล่นเกมกับความรู้สึกของเขา และทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พลังงานในวันนี้ดูเหมือนยังไม่ได้รู้จักกันสักเท่าไหร่ ดูเหมือนเป็นช่วงแรกๆของการเริ่มต้นคุยกัน เดือนแรกๆ สองเดือนแรก สามเดือนแรกอะไรก็ว่าไป แต่ยังไม่ได้ไปถึงไหนมากมายนัก เพราะอย่างที่บอกคือ สิ่งที่คุณแสดงออกให้เขาเห็นคือคุณ play hard to get ก็คือเล่นตัว วิธีการเล่นตัวมันมีหลากหลายรูปแบบมาก ซึ่งเราตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะคะ ดังนั้นพอมันมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันทำให้เขารู้สึกว่าการสนทนามันไม่สนุกละ มันทำให้เขาเริ่มมาเห็นอกเห็นใจตัวเขาเองมากกว่า และมันทำให้เขาเริ่มรู้สึกสับสนว่าจริงๆที่ผ่านมาคุยกัน เขาได้รู้สึกอะไรกับคุณบ้างหรือไม่ เนี่ย อย่างที่บอกไปว่าพลังงานในแต่ละเดือนแต่ละคลิปมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คลิปในวันนี้อาจจะตรงกับคนนี้ คลิปในวันอ่านู่นอาจจะตรงกับอีกคน เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ ดูเหมือนใหม่จริงๆ เหมือนเพิ่งคุยกัน เหมือนเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็หาย อ่าสามอาทิตย์หายสองอาทิตย์หายอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่หายไปอ่ะหายเพราะมีสาเหตุนะ ดังนั้นย้อนกลับไปจุดเดิมคือคุณลองไปดูว่าอะไรบ้างที่ทำให้เป็นตัวผลักดันให้เขาหยุดคุยกับเรานะ เราบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าคุณส่งข้อความไป สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาคือความว่างเปล่า เพราะคนคนนี้ไม่อยากคุยด้วยจริงๆ และอาจจะเป็นไปได้มากๆว่าเขาอาจจะตอบกลับมาตามมารยาทนะคะ แต่ สิ่งที่เขามองเห็นในตัวคุณเลยคืออ่าคุณก็ดูดีนะ เป็นคนสวยน่ารัก หล่ออ่ะอะไรก็ว่าไป แต่มันมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณมีความย้อนแย้งในตัวเอง และคุณก็ทำให้มันดูเกิดความสับสน เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำเตือนคำแนะนำนะคะ ถ้ามันเป็นอย่างที่พูดจริงๆ อยากไปต่อแต่เหมือนเล่นเกมเล่นตัวหรือเรียกร้องความสนใจอะไรต่างๆให้เลิกทำ ส่วนมากผู้ใหญ่ไม่ค่อยเป็น เป็นแต่เด็กๆ อืม แต่ว่าผู้ใหญ่บางคนก็เป็นอยู่นะ เราเห็นอยู่ มีอยู่ มีบ้าง แต่ไม่ค่อยเยอะ ดังนั้นนะคะ ถ้าพี่ขออนุญาตแนะนำนะคะ ขอเรียกตัวเองว่าพี่เลยจุดนี้ มีน้องๆเยอะมากที่มาดูอายุน้อยๆ แล้วทำกันแบบนี้เยอะมากเลยเล่น Mind Game เพื่อ เพื่ออะไรเอ่ย อย่าทำตัวเหมือน play hard to get แต่ให้เป็นคนที่ hard to get นะคะ ได้มายากๆ อย่าได้มาง่ายๆ เลิกเล่นตัว ถ้าทำนะ บางคนปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นการทำจริงๆ อ่ะ เราจะยกตัวอย่างให้ฟังเลย อ่ะ เด็กๆ หลายคนมาปรึกษากับเรา เด็กในที่นี้คือคนอายุต่ำกว่าเรานะ มาปรึกษาปัญหาความรักกับเราอย่างนี้แหละ อ่ะ ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังว่า เออเวลาที่เขาส่งข้อความมานะคะ บางทีหนูก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก หนูก็นั่งอยู่เฉยๆนี่แหละ แต่หนูไม่ตอบ เพราะหนูอยากให้เขารอ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าเล่นเกมแล้ว นึกออกไหมเอ่ย เนี่ยเขาเรียกเลิกว่า อ่ะ เขาเรียกว่าเล่นเกมแล้ว แล้วการพูดคุยมันก็ไม่ประติดประต่อ คนที่เขาอยากจะคุยกับเราเขาก็หมดอารมณ์คุย ก็เหมือนกับเรานั่นแหละ เวลาที่เราอยากจะคุยกับใครจริงๆ เราส่งข้อความไปแล้วก็หวังว่า เอ้ย การพูดคุยการสนทนา ส่งมาตอบไปอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ แบบ flow แบบว่าทุกอย่าง smooth ราบรื่นดีมาก แต่พอมันมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บด้วยความที่มันช้า คนที่รอเขาก็หมดอารมณ์ ก็เหมือนกับเรา เหมือนทุกคนเลย ดังนั้นเขาก็เกิดความรู้สึกแล้วว่า อืม มันคุยมันไม่สนุกไปดีกว่า ความน่าสนใจมันหมด เพราะฉะนั้นที่เขาเงียบไปหลักๆเลยตอนนี้ ปัญหามันมาจากการที่เขาได้รับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น negative จากพลังงานของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นลองกลับไปคิดดูดีๆนะคะ เพราะวิธีการที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่ามันเป็นการเล่นตัวมันมีหลากหลายวิธีมากๆ ไม่เฉพาะแค่อย่างนี้หรอก มันเยอะมากเลย แล้วคำว่าเล่นตัวกับยากมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นต้องแยกให้ออกด้วย เพราะเราเห็นสาวๆเยอะมากที่แยกไม่ออก หนุ่มๆเองบางคนก็เป็นเนาะ แล้วแต่เลย แล้วแต่ แล้วแต่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคน ภูมิคุ้มกันที่เราว่าเนี่ยมันหมายถึงระบบภูมิต้านทานของสภาพจิตใจแล้วก็อารมณ์ของแต่ละคน นะคะ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มา ตอนนี้เขาตั้งการ์ดให้คุณเยอะมากเลยคุณ จริงๆ จริงๆ ถ้าคุยกันปกติแบบทั่วๆไปไม่เล่นเกมนะ คนคนนี้มีโอกาสชอบคุณในอนาคตด้วย มีโอกาสแต่ตอนนี้โอกาสมันหมดเพราะไปเจอบางอย่างที่มันไม่ค่อยโอเคซะก่อน รวมไปถึงเรื่องโกหกต่างๆที่เขาจับได้ด้วยนะคะ อืม นั่นแหละ ตามนั้น มา มีอะไรเพิ่มเติมมา ซึ่งเราตอบไม่ได้เลยว่าอะไร แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็มันไม่มีใครมานั่งสารภาพกับเราอยู่แล้วแหละว่าหนูโกหกเขาอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ มี มีบ้างแต่ไม่เยอะ แล้วการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะโกหกรูปแบบใดก็ตามเนาะ อ่า King of Wands Reverse ค่ะ คนคนนี้ตอบมาชัดเจนเลยว่าเขาเลิกสนใจในตัวคุณแล้ว มันไม่มีอะไรน่าสนใจอีกบทสนทนามันกร่อย อ่า แล้วก็ Ten of Pentacles Reverse นะคะ โอ้ คนคนนี้ค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะคะ แอบน่ากลัวนิดนึง เพราะฉะนั้นอย่าไปคะยั้นคะยอให้เขาพูดนะ เพราะถ้าเขาพูดออกมา มันอาจจะได้ คุณอาจจะได้พบเจอกับ อาจจะได้ยินกับคำพูดที่คุณไม่อยากได้ยิน เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าส่งข้อความไปเขาไม่ตอบ คุณไม่ต้องไปบอกเลิกเขานะ หลายคนมากที่ถามเราว่าไปบอกเลิกดีไหม เราก็งงจะไปบอกเลิกเขาทำไมยังไม่ได้คบกันเลย อย่าทำตัวเองเป็นตัวตลก เพราะฉะนั้นแล้วอยู่นิ่งๆ เขาไม่ตอบไม่ต้องไปลบเล้าเขานะคะ ปล่อยเขาไปเลยเนาะ อ่ะ Page of Swords Upright แต่เขาก็ยังแอบดูคุณอยู่นะ แอบส่องอยู่ อ่า นั่นแหละ มันคือความย้อนแย้ง เราไม่ได้หมายความว่าเขาย้อนแย้งนะ แต่มันคือความย้อนแย้งตรงไหนรู้ไหม หลายๆคนเลย ย้ำเหมือนเดิม ที่มาปรึกษาเราเรื่องความรัก เนี่ย เขาไม่คุยกับหนูเลยค่ะ แต่เขายังส่องหนูอยู่ เราก็ตอบไปลูกเขาแค่เสือก อันนี้เราพูดหยาบสุดแล้วนะ มันตรงที่สุดแล้ว ให้เข้าใจความหมายที่สุด เพราะถ้าจะพูดว่าเขาก็อยากรู้ว่าเราทำนู่นทำนี่อ้าว มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ว่าเขายังสนใจชีวิตเราอยู่ แต่คำว่าเสือกมันไม่เหมือนกัน <laughs> นึกออกไหมคะ มันเกินคำว่าห่วงใยไปไกลมากเลย เกินคำว่าอยากรู้อยากเห็นไปไกลมาก คิดว่าทุกคนเข้าใจความหมายของคำนี้ เพราะเราเรายังเข้าใจ ถ้าคุณไม่เข้าใจนี่แปลกละ ถูกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเลย เราบอกอยู่เสมอว่า มนุษย์บางคนนะคะ มันไม่คุยกับเราแล้ว แล้วมันส่องเราอยู่มันแค่เสือก เพราะมันอยากรู้ว่า นอกจาก นอกจากเธอทำกับฉันแบบนี้ เธอไปทำนิสัยแบบนี้กับคนอื่นไหม เท่านั้นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเคยไปโกหกอะไรเขาไว้ เขาก็แค่อยากจะจับโป๊ะคุณเท่านั้นแหละ แค่นั้นเลยค่ะ ไม่มีอะไรมากเนาะ ฮึบมามีอะไรเพิ่มมาอีก The Moon เห็นไหม อืม คนคนนี้เขาเอาตรงคุณเขารู้สึกไม่ค่อยโอเคกับการที่จะไปต่อคุณ เพราะเขารู้สึกว่าคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดูลึกลับ ทั้งๆที่มันไม่ได้มีอะไรลึกลับนะคะ ไม่ตรงปล่อยผ่านไปนะ ไม่ต้องเกรี้ยวกราดโกรธเกรี้ยว เพราะมันคือดวงรวมเนาะ สำหรับคนที่ไม่ตรงแล้วฟังต่ออันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆการแนะนำจากไพ่ และการสื่อสารผ่านเรา มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ด้วยนะจ๊ะ โอ้เดี๋ยวนั้นลิ้นพันกันเลย ลองดูนะคะ ฟังไปเนาะ ดีกว่าจะได้รู้เยอะๆ บางทีเราทำอะไรลงไปเราไม่คิดหรอกว่าคนอื่นเขาจะไม่ชอบ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยว Hierophant ค่ะ เป็นไปได้ยากคุณ ต่อให้กลับมาคุยกันนะ เราย้ำเลยนะ ต่อให้คุณกับเขากลับมาคุยกัน เขาก็คุยไปงั้นๆน่ะ เพราะเหมือนไม่มีอะไรทำ แต่จะลงหลักปักจะลงหลักปักฐานกับคุณนี่ยากแหละ เพราะเขาชัดเจนมากๆเลยว่าเขาไม่ชอบใจจริงๆกับที่มันเป็นแบบนี้ อุปสรรคเดียวเลย คือนิสัยของคุณ ไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับมือที่สามใดๆ เพราะไม่มี ปัญหาเดียวคือเขาไม่ชอบนิสัยบางอย่างของคุณ เราเคยเล่าให้ฟังละในคลิปอื่น เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจง่ายๆ มนุษย์ทุกคนนะคะ เวลาเจอกันอันดับแรกเลย มันยังไม่ชอบมันหรอก มันคือเรื่องปกติเลยเห็นมันเกิดความสนใจก่อน พอเกิดความสนใจปุ๊บ มันต้องคุย คุยเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้เข้าใจตัวเองว่า เฮ้ย เราจะสามารถพัฒนาไปได้ไหม หรือถ้าไม่ได้เราจะได้หยุด อ่า นี่แหละคือตัวอย่างชัดๆเลย คือถามว่าสนใจไหมตอนแรกสนใจ เพราะรูปร่างหน้าตาของคุณมันก็สเปคเขาอยู่ คุยได้ คุยได้เลย สบายมาก แต่พอคุยกันไปแล้ว มาเรียนรู้อุปนิสัยกันปุ๊บ มันไม่ใช่ พอมันไม่ใช่เขาก็ต้องถอย คุยต่อก็ไม่สนุก แล้วเกิดความเครียดด้วยจะคุยต่อทำไม ถูกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราอยากให้คนเข้าใจกันง่ายๆ เพราะหลายๆคนยังไม่เข้าใจจุดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อ่ะ กลุ่มที่มาดูดวงกับเรา แล้วก็มาปรึกษานั่นแหละ เอ ตอนแรกเขาดีมากเลยนะคะ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่เขาจะเลิกชอบ ทำไมจะเลิกชอบไม่ได้คะ ผัวเมียแต่งงานกันมาสามสิบปีเขายังเลิกกันได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเรายังไม่ได้ไปเป็นอะไรกับเขา แค่คุยกันเฉยๆ นึกออกไหมเอ่ย ความสนใจมันหมดมันก็หมดแค่นั้นล่ะ ดังนั้นแล้ว มองโลกให้เป็นไปตามที่มันเป็น อย่าคิดเข้าข้างตัวเองในแง่บวกเกินไปหรือร้ายเกินไปเนาะ มาทีนี้มาดูไพ่ข้อความบ้างดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกบ้าง ต้องใช้ข้อความอันนี้เลย อืม อันเนี้ย ฟังแล้วอาจจะจี๊ดในใจนิดนึงนะ แต่ถ้ามันจี๊ดแล้วมันไปปรับอะไรบางอย่างให้เราดีขึ้นมา มันก็จะดี เพราะเราจะพูดอยู่เสมอว่ากรรมเรื่องความรักไม่มีอยู่จริง แต่สิ่งที่จะทำให้ความรักไปต่อไม่ได้นั่นคืออุปนิสัยบางอย่างของกันและกันนะคะ ไม่งั้นเขาไม่พูดหรอกเวลาเขาหย่ากันอ๋อทัศนคติไม่ตรงกันเข้ากันไม่ได้ นั่นแหละค่ะมันมาจากนิสัย มันไม่ได้เกี่ยวกับดวง บางคนนะมาดูดวงก็จะให้มันเป็นแต่ดวง แต่ดวงนิสัยเฮงซวยแค่ไหนก็ไม่ยอมเปลี่ยน อันนี้เราขออนุญาตพูดตรงๆนะคะ พูดตรงๆเลยมีไม่เยอะหรอกมีแค่สองคนตั้งแต่เราดูมาเป็นพัน อ่ะดังนั้นแล้วไปแก้นิสัยตัวเอง เราเตือนด้วยความหวังดีเนาะถ้าแก้ไม่ได้ให้อยู่คนเดียวเหมือนที่เราอยู่ตอนนี้ เพราะเรารู้สึกว่าเรามีสันดานแย่ๆเยอะเกินไป และเราไม่ควรเข้าไปในชีวิตของใครเพื่อทำให้เขาปวดหัว เพราะฉะนั้นนี่แหละทำไมเราถึงเป็นโสด เพราะเรารู้ว่าเราเลวบางอย่างเราไม่ดี นะคะ ลองดูเนาะ มามีอะไรที่เขาฝากมาบอกคุณบ้าง อ่า เขาไม่อยากทำให้ตัวเขาเองรู้สึกสิ้นหวังกับความรักขนาดวิ่งตามใครนะคะ อืม นั่นแหละ พอคุณแสดงออกเหมือนอยากไปต่อแต่เล่นตัวเขาก็ไม่ตามคุณเพราะอะไรรู้ไหม เขารู้สึกว่ามันดูแย่ หมายถึงตัวเขาเองนะ ถ้าเขาไปวิ่งตามคุณมันไม่โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ไปแก้ไขตรงที่เราคิดว่าเราควรจะแก้เนาะ อืม นั่น เอ้า เขาบอกคุณว่าคุณค่ะ อันนี้มันค่อนข้างเป๊ะมากๆเลยนะ มันไปทิศทางเดียวกันเลยไพ่วันนี้ เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าตัวคุณเองน่ะนะ พยายามทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเรียกร้องให้เขาทำในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วพอเขาไม่ได้ทำตามที่คุณต้องการเป๊ะๆ คุณก็งอแง ทีนี้ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เขาเลยไม่ทำเลย เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบ กับการที่มันเป็นแบบนี้ อ่ะ เหมือน manipulate บังคับจิตใจคนอื่นให้ทำบางสิ่งบางอย่าง คนเป็นแบบนี้เยอะแต่ไม่รู้ตัวเองว่าเป็น ให้ระวังสักหน่อยเนาะ อ่า อืม อันนี้เขาอาจจะพูดไปผ่านๆนะคะ หรืออาจจะกำลังเจอใครแล้วจริงๆ ระหว่างที่ไม่ได้คุยกัน เขาบอกว่ามันดูแย่นะ ถ้าเขาไปเจอคนใหม่แล้วยังมาติดต่อกับคุณอยู่ อาจจะเป็นตามมารยาทที่พยายามจะปกป้อง ไม่ใช่ปกป้องสิ เหมือนปฏิเสธคุณเบาๆ หรืออีกอย่างอาจจะไปเจอใครใหม่จริงๆนะคะ เป็นไปได้ ที่มันเข้ากับเขาได้มากกว่าเราเนาะ อืม อืม แล้วเขาก็รู้สึกแย่นะคะ รู้สึกแย่สิ้นหวังมากๆด้วยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเหมือนที่เราบอกไป ถ้าเขากลับมาคุยกับคุณหรือคุณไปทักเขาแล้วเขาตอบกลับมานะคะ เป็นไปได้แค่เพื่อน คงเป็นไปได้เป็นมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะสิ่งที่เขาได้รับจากคุณมันทำให้เขารู้สึกเสียความรู้สึกแบบสุดๆไปเลย มันยังไม่ได้พัฒนาความรู้สึกเป็นชอบเลย แต่กระโดดข้ามขั้นตอนคือจากความสนใจเป็นหมดความสนใจอย่างรวดเร็ว ดังนั้นให้ระวังหน่อยนึงเนาะ สาวๆเป็นกันเยอะมากโลกนี้ อ่า แล้วเขาก็ยัง move on จากสิ่งที่คุณทำให้เขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ทราบว่าไปทำอะไรมา แต่อย่าไปประเมินความรู้สึกคนอื่นต่ำไป บางคนไปโกหกกันมา แล้วก็มาบ่นให้เราฟังว่าแค่โกหกมันจะอะไรนักหนา เราตอบไปสั้นๆ แต่มีความหมายว่าเราโคตรเกลียดคนขี้โกหกเลย อืม ไม่ได้มีคนเดียวด้วยนะที่เป็นแบบนี้มีหลายคน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะโกหกเรื่องอะไรหรือทำอะไรที่เป็นการเรียกร้องความสนใจ แล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่จริงใจนะคะ มันไม่ดีทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเริ่มต้นรู้จักกัน ยังไม่ทันได้รู้จักกันดีเลย ไปทำอะไรแบบนี้ซะแล้วมันยิ่งแย่ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เหมือนเป็น dating coach มากกว่าการที่มานั่งอ่านไพ่อีกในบางครั้ง เพราะว่า เราก็ไม่อยากจะใช้คำว่าตัวเองเห็นโลกกว้างกว่าใครหรอกเนาะ แต่เราไปทั่ว <laughs> เข้าใจคำว่าไปทั่วไหมแล้วเราก็เกิดมาค่อนข้างนานมากๆแล้ว แล้วเราก็มีมุมมองในรูปแบบของค่อนข้างฝรั่งเพราะเราเติบโตมาแบบฝรั่งพอเราเห็นวัฒนธรรมการที่ออกเดทของคนไทยเราแอบตกใจนิดนึงประมาณว่าสองวันสามวันจะเป็นแฟนกันแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เราเราพูดในมุมของเราแล้วเราก็มาแนะนำในสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นในความเป็นจริงมากกว่าการที่เราต้องไปเร่งนู่นเร่งนี่ทำอะไรให้มันตามใจตัวเองเนาะเพราะว่า มนุษย์แต่ละคนเขาก็ต้องการที่จะรู้จักก่อนมันไม่ได้มีความพร้อมที่ว่าแบบเฮ้ยเผลอๆเออโผล่มาปุ๊บเป็นแฟนกันเลยอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่แล้วก็ดูจากพลังงานของคุณที่ส่งออกมาก็ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองดังนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้สักหน่อยนะคะเนาะ ด้วยความเป็นห่วงมากๆเลยเวลาที่เราพูดอะไรแบบนี้ก็จะมีคนหมั่นไส้เรานั่นแหละเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าอาจจะไปโดนจุดใดจุดหนึ่งที่เขาทำขึ้นมาจริงๆแล้วเขาไม่ชอบดังนั้นถ้าไม่ตรงปล่อยผ่านไปนะคะหรือถ้าตรง ก็ไม่ต้องมานั่งพิมพ์คอมเมนต์ด่าก็ได้เพราะว่า ถ้าดูมานานน่าจะรู้จักนิสัยแล้วเนาะเราเป็นคนไม่กลัวใครเลยด่ามาเราก็ด่ากลับเช่นกันและที่สำคัญเราเห็นใบหน้าทุกคนที่ด่าเราด้วยเราไม่ได้เคยกลัวเลยนะคะจริงๆแต่แค่อยากจะปกป้องสิทธิของคุณมากกว่าว่าการที่คุณมาแสดงนิสัยไม่น่ารักบนโลกออนไลน์ มันเป็นการประจานตัวเองให้คนอื่นเห็นด้วยอย่างหนึ่งเนาะให้ระวังให้ดีเพราะฉะนั้นแล้วอย่างย้ำเหมือนเดิมเลยเราไม่เคยกลัวใครมาด่าเราเลยนะ เพราะว่าใครมาด่าเราเราก็รู้ว่าเป็นใครอยู่ไหนอย่าลืมว่าเราทำงานไอที คุณต่างหาก ที่เอาตัวเองมาตกเป็นเป้าเพราะฉะนั้น ไม่ตรงปล่อยผ่านไปเราไม่ได้เห็นแค่เป็นกับช่องเรานะคะบางคนเป็นกับทุกช่อง เนาะลองดู <laughs> ไปปรับอุปนิสัยตัวเองสักหน่อยนึงนะคะจะได้ลดพลังลบๆลงอันนี้เราไม่ได้หมายถึงทุกคนนะเฉพาะบางคนจริงๆนะคะโอเคถ้ารักกันชอบกันแล้วก็ชอบการอ่านสไตล์เราที่ไม่เอาใจใครไม่สนหน้าอินหน้าผมทั้งสิ้นซื่อสัตย์ต่อความเป็นจริง อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามกันอยู่แล้วแล้วก็สนับสนุนทางช่องโดยการดูโฆษณาแล้วก็กด Super Thanks ให้ขอบคุณมากๆเลยไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะเป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะมันก็จะมีตอนนี้นะมีทั้งหมดสามแบบเลยนะคะแบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะอันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ อ่า หกสิบสาม ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่ สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ย ด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูปคนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่ แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ